โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Gaga อีอีนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นไมอาก้านะฮะคนดู ก็ดูการแข่งแล้วรู้จักมายาล่าผมก็เลยตั้งเป็นไมอาก้ามันเท่ดี นั่นแหละ ผมไม่อยากให้มันแบบให้มันจำง่ายๆหน่อย <laughs> แล้วก็เล่นตำแหน่งเป็นลิง offlane นะครับคนดูลิง offlane ชนเป็นกับทางด้านของหยานนะ คือต้นเกมเราแม่งทุบเข้านะคนดูแต่ว่าเสียเปรียบเขาได้ skill 2ก่อนเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ skill 2อ่ะ ผมน่าจะ first blood เขานะคนดู แนวทางการเล่นนะครับก็สำหรับ offlane เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะฮะใครเวล2ก่อนก็คือมีโอกาส first blood ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ก็ได้เปรียบอะดูใครเคลียร์ creep แล้วก็ทำ damage เขาได้ก่อนอะ นั่นแหละครับ แล้วก็ทำหน้าเราก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะคนดูเราสู้หยานยังไม่ได้นะ ก็ต้องรอท้ายเกมนะครับ คือเกมนี้เราจะออกเป็นในด้านของ ดาบสายฟ้านะ rune item พลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงไหนวะ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับ ตอนนี้เราเจ็บหนักนะ เราจะกลับบ้านเลยนะคนดู เราจะไม่เสียดาย creep นะเผื่อเขาแบบ flicker มา skill 1เราก็น่าจะตายเลยนะ มันไม่คุ้มนะ นั่นแหละครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไปรีเลือดมานะคนดูก็ เราก็จะมาทำการเคลียร์ creep นะคนดู ตอนนี้เราจะเวล4แล้วนะครับคนดู เราจะเดินไปเติมเลนล่างนะ พอดีเลนล่างมีไฟนะ ตอนนี้คือเราเคลียร์ creep แล้ว เรา หยานเขาลงไปแล้วนะ ตอนนี้คือเราไปน่าจะเวล4ทันนะคนดูคิกซี่ขึ้นมาเคลียร์ก่อนนะ เพราะว่าคิกซี่ต้องการเวล4ด่วน ตอนนี้คือผมเดินผ่านกับคิกซี่ผมก็ได้เวล4ตอนนี้เขาเจ็บหนักนะคนดู ตอนนี้คือเขาฆ่าไป kill ไป2นะ kill ไป3นะ ตอนนี้3-1นะ ผมจะทำการโดดทุบไปแปะ ตอนล้อเลี้ยวตายไปนะครับ ไฮยาเตะตายตามนะ สวยจัดครับได้ เป็นทางด้านของเอเลนดอร์ด้วยนะ ตอนนี้เราเงินนำนะคนดู คือได้เปรียบนะเมื่อกี้ จากการที่ผมเดินเติมกับคิกซี่ทำให้ตอนนี้เงินห่างกันไม่มากนะคนดู ก็สวยอยู่ สวยเลยแหละเมื่อกี้ เราก็ทำงานขึ้นบนเพื่อไปเคลียร์ creep ต่อนะ เราจะขึ้นเป็นกรงเล็บ3อันก่อนนะคนดูก่อนที่เราจะขึ้นเป็นดาบคีแล้วก็เจาะเกาะBroken Spear นะคนดู เราค่อยขึ้นเป็นทางด้านของดาบกรงเล็บนะ ตอนนี้คือผมก็จะ flicker ออกมาเลยนะ หยานเขาเปิดเสีย ulti ไปแล้วนะตอนนี้ผมก็เสีย ulti นะ แต่ว่า ในการ fight นะ ถ้าหยานไม่มี ulti ก็ ไม่น่าสู้ได้นะ นั่นแหละคนดูถ้าแบบเยอะๆ เพราะว่าหยานต้องไหลไง แล้วตอนนี้คือฟาเรนเคลียร์กลางนะ ผมว่าจะลงไปเคลียร์แต่ก็ฟาเรนเคลียร์ไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ จะไป ตอนนี้เราขึ้นบนดีกว่าคนดู เพราะว่าเลนล่างยังไงก็ได้อยู่แล้ว ตอนนี้คือหยานทำการตีของนะ ผมก็จะเช็ค เพื่อให้เพื่อนรู้นะ เราจะเคลียร์นะคนดู ผมจะไปทุบหยานเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้คือเราจะไม่เล่นนะเพราะว่าเราเผื่อเราตายเดี๋ยวเขาได้ dark นะมันไม่ดีเนาะดู เราไม่อยากเสียนะมันไม่คุ้ม ตอนนี้เราทำการเดินมาเติมล่างนะคุณดู5-3นะสกอร์ตอนเนี้ย คือผมจะทำการเคลียร์กลางนะเพื่อทำให้ มีเงินนะตอนนี้คือ ผมจะไปเคลียร์บนต่อก็นี่นะครับแนวทางการเดินเลน ตอนนี้คือล่างมีไฟนะ ก็ เก็บไป2 kill นะฟอร์เรนโหดจัดลำอย่าตึงเลยตอนนี้คือเอเลนดอร์ทำการเก็บ ทองไปแล้วนะ เลนล่างโอ้โห โอ้โห ตามเลนล่างเสียหมด โอ้โหไปจะเอาไปเอาบัฟแดงเท่าไหร่แต่ว่าโดดไปข้ามไม่เป็นไรเรามาเคลียร์กลางดีกว่า เราจะขึ้นกลางเพื่อ ตอนนี้คือเราเจอหยานนะ เอาทุบไปโอ้โหเกือบเจ็บนะเกือบตายนะ ตอนนี้คือผมจะไปขอ buff ลีเอ buff ฟอเรนนะ ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าต้นเกมนะลองขอดูก่อน โอเคโอเคเขาบอกเรารีนะแต่เราไม่น่ารีนะเราจะไปเก็บเลือดเอา เพราะว่ารีมันไม่รู้ดิผมสำหรับผมมัน รู้สึกว่าผม ทำเรียนก่อนดีกว่า ก็เข้าใจกันนะครับคุณดูถ้าตัวฟาร์มเขาไม่ให้เราก็ไม่เอานะเพราะว่าต้นเกม เขาก็ต้องใช้เหมือนกัน เราก็ทำการเก็บ มังกรเล็กทาง หน้าซ้ายไปนะคุณดูก็เพื่อทำให้เงิน ถึงจะ50-60 บาทมันก็ถือว่าเป็นเงินนะคุณดูเราต้องเก็บไว้นะ ตอนนี้คือเลือดเกิดแล้วนะผมก็จะเก็บไป รีมานาตรงนี้นะแล้วก็น่าจะรอกดรีมานาอีกรอบหนึ่ง เลนบนมี2นะคุณดู ตอนนี้คือยังไงผมก็ต้องกันนะคุณดูผมไม่ยอมฟรีหรอกตอนนี้คือเอเลนดอร์เจ็บหนักผมจะโดดมาข้างหลังตอนนี้คือเจ็บทั้ง2คนเลยนะคุณดู ผมจะเอาเอเลนดอร์แทนนะเพราะว่าตัวตีฟรี ตอนนี้คือสวยนะได้เอเลนดอร์ ultimate แต่เราโดน shutdown ทางด้านของหยาน shutdown เราไปนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นิดนึงมั้งเพราะว่าได้เลนล่างด้วย ทีนี้ผมก็จะขึ้นเป็น Broken Spear ต่อนะ เพื่อทำการ burst damage ให้มันแรงๆ นี่นะครับเราก็จะจัดเซต item ประมาณนี้เดี๋ยวผมจัดให้ดูนะ นี่นะประมาณนี้นะครับคุณดู เราขึ้นรองเท้าไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ารองเท้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ประมาณนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายผมคิดอยู่นะว่าจะออกเป็นก่อเกิดหรือว่าดาบ200ดีนะเพราะว่า ไม่รู้ดิเกมนี้คือผมกล้าวัดกล้าเสีย สายนี้โคตรแรงผมบอกแค่นั้นแหละ ตอนนี้คือเลนกลางมีปัญหาเราโดดทุบไปดู damage ผมดิคนดูแบบขี้แตกถ้าคนมีบุญอย่างผมก็ขี้แตกนะคนดูใครที่เล่นแล้วไม่มีบุญก็หัดทำบุญซะบ้างนะ ผมก็จะลงไปเคลียร์ล่างนะ เรายืนดักนะถ้าไม่มีเราก็จะทำการนี่นะ เช็ค buff ฟ้าเอเลนดอร์เพิ่งเอา buff ฟ้าไปนะแล้วตอนนี้คือ สวยได้ลูอี้นะ เขาจะยืนกลับบ้านนะตอนนี้คือผมเจอเอเลนดอร์ ผมโดดทุบ ยังไงเพื่อนก็ได้นะ สวย ว่าเขากลับล่างไงเขากลับผีเสื้อ เลนบน ผมลงไปเคลียร์ล่างดีกว่า ลงไปเคลียร์ล่างแทนนะครับคนดู ถ้าแบบ เกมนี้เราแทบจะไม่ได้กลับบ้านนะตอนนี้คือสกอร์เราสวยมาก ฆ่าไป4 support ไป support ไป3ตายไป1นะ สวยจัดแล้วตอนนี้คือ ผมเจอเป็นรอเลี้ยวนะผมไม่กล้าวัดนะมันลึกเกินผมไม่กล้าเสี่ยงหรอกคนดูบ้านเขาเพราะเมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นอีกตัวหนึ่งนะ ผมไม่อยากเสี่ยงกับรอเลี้ยวอะถ้าไม่มีเพื่อน เพราะคลิปมันลึกไปก็ ตอนนี้คือ เราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะคนดู ที่จริงเราก็สู้ได้นะเห็นไหมขี้แตกรัวๆเลยคนดูสายเนี้ยโคตรดีผมบอกแค่นั้นแหละ ออกเซตประมาณนี้เลยนะคนดูแรงแรงมาก ตอนนี้คือเลนกลางมีไฟอีกแล้วมีประเด็นอีกแล้วเลนกลาง ผมจะขึ้นไป เลยนะฮะ เราดัก L ขวานะเพื่อทำให้ได้เปรียบนะตอนนี้เราเจอเอเลนดอร์เราทุบ สวยเราล้วงเอเลนดอร์ได้ลูอี้เดินมาเช็คแต่ไม่เห็นผม ว่าจะเอา buff ฟ้าต่อนะแต่ไม่อยากเสี่ยง ผมก็มีคนมาเห็นไหมหยานมาหยานเขายืน รอพุ่ม L ขวานะเมื่อกี้ เราก็เดินไปเช็คนะตอนนี้หยานมานะ เราก็ได้เป็นทางด้านของ dark ไปอีกตัวหนึ่งนะครับดูทีมเราเก็บ dark ไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นกับหยานดีไหมนะ เอาฟ้าเลยตอนนี้เพื่อนบอกเอาฟ้าเลยนะคุณดูผมก็ไม่น่าเอาหรอกให้คิซี่เราดีกว่าให้หรือให้ใช้เราไปเอาดีกว่าเพราะว่าสำหรับผมผมว่าฟ้าต้นเกมผมสำคัญนะแต่ท้ายเกมผมไม่สำคัญเลยฟ้าผมวัดได้ทุกตัว <laughs> บอกแค่นั้นแหละ ดูดิชี้แตกผัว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 ดู 1,500 1,600อ่ะตึงจัดเราไม่อยากเล่นกับหยานนะเพราะว่าหยานออกเป็นทางด้านของ เกาะอันอะไรนะเกาะลดความเร็วโจมตีอ่ะ มันน่าจะถึกอยู่นะผมก็เลยไม่อยาก สู้กับหยานนะ ตอนนี้คือเราไม่ได้พากย์สดนะคนดูก็ เราก็ไม่ได้พากย์แบบสดๆนะเราผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยถนัดหน่อยแล้วก็ตามสูตรด้วยนะ flicker ไปเอาเลยสวยได้ ultimate ด้วยฆ่าไป6 kill แล้ว เกมนี้คือฟอร์เรนลำตึงมาก ดูดิฟอร์เรนตึงนะคนดูเกมเนี้ย ได้เพื่อนดีๆก็มีชัยไปก่อครึ่งด้วยนะครับคนดู แต่ว่าเราก็ต้องเล่นดีเหมือนกันนะอย่าไปโยนเพื่อนเล่นยาก ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ ผมก็จะเคลียร์เลนล่างไปก่อนนะ เราก็ขึ้นเป็นทางด้านของกรงเล็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะไปตีนี่ช่วยเขานะเพราะว่าเรา damage แรง นี่นะทุบกี่ทีก็ แรงจัดอะคนดู ผมจะ warp ไปทำการของรีมานานะคนดู โอเคครับตอนนี้เราก็ ทำการแย่ง buff ฟ้ามาได้นะ คือฟอร์เรนไปเก็บเป็นทางด้านของตัวอะไรเมื่อกี้ เอรันดอร์นั่นแหละ ก็เสียงภาคอาจจะติดติดขัดๆหน่อยนะคนดูเพราะว่าไม่รู้เป็นไรแอป เสียมั้งนั่นแหละ ก็มาเขียนแรงต่อ ตอนนี้คือ เราดอคองเกิดนะเราก็จะเก็บของฟอร์เรนโดน shutdown นะผมก็จะทำการเคลียร์ล่างดัน wave สูงนะ เพื่อให้ทีมไม่เสียเปรียบเกินไป ตอนนี้คือเขาไม่น่าลงทันนะผมก็จะเก็บเป็นหน้าของป้อม สุดท้ายไปเลยนะครับคุณดู ตอนนี้เหลือก็แค่เหลือป้อมสุดท้ายนะตอนเนี้ย ตอนนี้คือเราเดินอ้อมๆเราเผื่อมีตัวเดินมาแบบเดินมาโง่ๆอะไรเงี้ย ก็จะทุบหัวแบะ ก็จะไปตี dark ไงนะ ต้องเช็คนะคนดูเผื่อมีคนมา นี่ผมเจอเอรันดอร์ลูอี้ป่ะคนดูผมเจอลูอี้ ผมถอยดีกว่า ลูอี้มาผมทุบผมแค่ล่อลูอี้นะผม flicker ไปเอาเลยนะตอนนี้สวยได้ลูอี้แล้วนะผมไม่กลัวอะไรแล้วนะตอนเนี้ย คือผมไม่กลัวเขาเรียกกลับบ้านหรือเรียกอะไรนะตอนนี้ น่าจะเก็บเราขึ้นเป็นทางด้านของดาบสายฟ้าแล้วนะ ตอนนี้คือเราเจอเป็นทางด้านของหยานนะตามสุดด้วย โอ้โหผมโดนถ่ายผมต้องถอยก่อนทุบสวย สวยมาก สวยจัดจัด ตอนนี้คือเราเจอ นะฮะ เราเก็บเป็นร่างของออเรียวนะ เหลือแค่เอรันดอร์กับ ไฮยาเตะนะน่าจะจบแล้วนู โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่ป้อมใหญ่แล้วนะ ตอนนี้เขาเกิดนะผมน่าจะบอกถอยนะดูก็จะเก็บทีละตัวนะตอนนี้ผมเจ็บหนักนะผมไม่น่าไหว ผมรอเขาออกมาอีกสักนิดก่อนนะ ตอนนี้คือเอรันดอร์ถ้าเขาตามสุดผมก็จะล้วงนะแต่ว่าไม่น่าได้ผมก็จะกลับไปรีเลือดก่อนนะครับคุณดู หลังจากที่ผมรีเลือดเสร็จนะเราก็จะมาตีคองนะเปิดคองนะตอนนี้คือหยานเขาเดินแหลมมากเขาเดินมาคนเดียวนะแต่เรามีเยอะนะ เราก็จะได้คองนะคนดู ตอนนี้คือเราได้ของแล้วนะ น่าจะได้ชัวร์ๆแล้วแหละ น่าจะจบแล้วแหละคนดู ผมก็จะปล่อยเป็นทิ้งทางหน้าของเลนบนนะ เพื่อเล่นกลางนะ ทิ้งบนนะ ทุบ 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 ยังไงก็น่าจะจบไฟแล้วแหละคนดู วันนี้คือ รอไอ โอ้โห ล้างเลนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เก็บได้ลูอี้นะ ตอนนี้คือฮายาเตะแหลมนะ เทลน่าจะยิงแตกนะคนดู สวย <coughs> คือเขาเกิดมาเยอะนะ แต่ผมน่าจะไหวอยู่ เพราะว่าเพื่อนมาแล้ว ผมทุบรอเลี้ยวนะ แตกหมดนะคนดู ผม flicker ไปเลยนะ ตอนนี้คือผมไม่เสียดายอะไรละ ไม่มีอะไรให้เสียละตอนนี้ สวยนะครับ สวยนะครับคนดู ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับคนดู เป็นเซตของที่แรงสุดๆเลยนะ นี่ฟอร์เรนก็ปากดีไปนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะปากดีเหมือนกัน หยอกหยอก แล้วก็ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็เก็บเป็น9 kill support ไป9ตายไป1นะ ก็ถ้าได้ MVP ก็ดีใจครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ น่าจะได้ที่ดีอยู่ น่าจะได้ประมาณ 2-3 มั้ง ถ้าไม่ได้ที่1 ที่ผมหายไปก็ต้องขอโทษขออภัยคนดูนะครับ เพราะว่าผมป่วยนะ 3 อาทิตย์เลย สอบอาทิตย์สุดท้าย แต่ผมป่วย 2 อาทิตย์ก่อน ป่วยหนักมาก นะครับคนดู ตอนนี้เราก็ 31 ดาวนะ เราน่าจะดันทันอยู่นะท้ายซีซั่น ดัน Supreme นะ สวยได้ที่ 2 โอ้พลาดได้เหรียญทอง assassin โอเคครับ น่าจะจบเป็นเท่านี้นะครับ